รางวัลแรกครับ รางวัลพนักงานบริการดีเด่น ได้แก่ ติดกิฟครับ เชิญติดกิฟพูดอะไรสักหน่อยไหมครับ
ขอบคุณคุณแกรม ขอบคุณแกรมรัสแอร์ไลน์ขอบคุณทุกโหวตให้นะคะ กูสวยมากเลยจบค่ะ
รางวัลพนักงานสื่อสารดีเด่น ได้แก่
กูแน่ กูแน่
ออนิวครับ ขอเชิญออนิวกล่าวอะไรสักหน่อยครับ
ขอบคุณมาก ๆ ครับผม ไม่ได้คิดว่าผมจะได้รับรางวัลนี้ I want to thank all my crewmates. I want to thank every captain that's ever flew with me. I want to thank the dinosaurs that died to make the petroleum and the jet fuel that is in the jets. I want to thank Bernoulli for figuring out that differential air pressure creates an upward lift in the wind. I want to thank the dogs at the seven eleven that I go to for always being so nice.
พอพอ stop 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 รางวัลพนักงานมารยาทดีเด่นครับได้แก่
กูปะ
น้องกีครับกีทาครับ
ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกประชาชน ทุกทิศทุกแห่ง ทุกอ๋อครับผม ขอขอบคุณสำหรับรางวัลนะครับ รักผมน้อยๆ แต่รักนานๆนะครับ
รางวัลพนักงานอารมณ์ดีมีรอยยิ้มชบาครับ
อารมณ์ดีมากเลยค่ะ คุณนะคะคุณแกม ขอบคุณสำหรับรางวัลนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้าโต้งค่ะ
น้าโต้งใครครับ
น้าข้างบ้านนะคะ เลี้ยงมาตอนเด็กอะค่ะ แล้วก็ขอบคุณน้าจ้อยกับน้าก้อยค่ะ
น้าจอยกับก้อยคือใครอะ
เจ้าของหอหญิงล้วนนะคะ ชื่อหอสถิตธรรมอะค่ะ เดือนละ สามพัน บาทนะคะ คือเขาสอนเรื่องมารยาทแล้วก็แบบการยิ้มแย้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
รางวัลสุดท้ายเลยครับ ต้องบอกว่าคนนี้เหมาะมากๆรางวัลพนักงานดีเด่นแห่งปี ได้แก่
อุ้ยแม่ไม่ได้หรอ
สกายครับ
ไปเลยเพื่อน
มันสวยมาก
Oh my god
Oh my god.
ขอบคุณ โหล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 